หากอยากย้ำรีเวทได้ง่ายๆ จบงานได้อย่างรวดเร็ว เราขอแนะนำหัวย้ำรีเวทสว่านมือ ตัวนี้เลยครับ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้การย้ำรีเวทกลายเป็นเรื่องกล้วยๆจบงานได้อย่างรวดเร็ว ในไม่กี่ขั้นตอนลืมการย้ำรีเวทด้วยคีมที่ทั้งเมื่อยแขนและเสียเวลาไปได้เลย เหมาะสำหรับช่างเหล็กช่างทำหลังคารถ ช่างตกแต่งหรือช่างทุกสาขาที่ต้องทำงานกับเจ้าตะปูรีเวทอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นงานสังกะสี งานหลังคารถ งานต่อเรือ บุหลังคา รางม่าน รางประตูเลื่อน งานเฟรม เหล็กอลูมิเนียม ในรูปแบบต่างๆ ก็จบงานได้ง่ายๆ ด้วยกลไกพิเศษที่ซ่อนไว้ด้านใน เมื่อสว่านหมุนซ้าย หัวจับก้านทั้งสามจะเลื่อนเข้าหาตัว nozzle และกางออก เมื่อสว่านหมุนขวา ตัวจับก้านจะถูกดึงกลับพร้อมกับก้านรีเวทจะช่วยคุณย้ำรีเวทได้ง่ายๆเพียงประกอบเข้ากับสว่านมือ ใส่หัว nozzle ตามขนาดของดอกรีเวทเร่งหมุนซ้ายจนมีเสียง ใส่ดอกรีเวทและทิ่มเข้าในจุดที่ต้องการ ปรับหมุนขวาแล้วเร่งสว่านจนหัวรีเวทหลุดออกจากก้าน จากนั้นปรับหมุนซ้ายเร่งเครื่องอีกครั้งเพื่อคลายก้านรีเวทออกมาเพียง
มันเห็น เห็นปะ
ห้า ขั้นตอน งานย้ำรีเวทของคุณก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ราวกับปลอกกล้วยแบบนี้ เราขายในราคาเพียงชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นฟรีค่าจัดส่งและเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าสนใจทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ